อดีตนางแบบดัง ติ๋มเพ็ญพร ไพฑูรย์ เสียชีวิตแล้ว วงการบันเทิงสูญเสีย ติ๋มเพ็ญพร ไพฑูรย์ อดีตนางแบบชื่อดังจากไปอย่างสงบหลังเผชิญโรครุมเร้า วงการบันเทิงไทยสูญเสียอีกครั้ง เมื่ออดีตนางแบบชื่อดังติ๋มเพ็ญพร ไพฑูรย์เสียชีวิตในวัย 68 ปี หลังป่วยโรคคุมเร้าโดยก่อนหน้านี้ได้มีข่าวของอดีตนางแบบดังจากการเข้าไปช่วยเหลือของดารานักจิตอาสา บินบรรลือฤทธิ์พบว่ามีอาการป่วยไทรอยด์ถุงลมโป่งพองซูบผอมน้ำหนักเหลือ 26 กิโลกรัม กระทั่งช่วงเช้าวันนี้วันที่ 25 เมษายน 65 บินบรรลือฤทธิ์ได้แจ้งข่าวเศร้าถึงการจากไปของติ๋มเพ็ญพร ผ่านทางเฟซบุ๊กว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่ติ๋มด้วยนะครับวันนี้ขอเชิญพี่อนพี่ๆคนในวงการบันเทิงและ FC พี่ติ๋ม ร่วมรดน้ำศพที่วัดหลักสี่เวลา 15:30 น.ท่ามกลางคำอาลัยจากแฟนๆอย่างมากมาย ทีมงานนิวส์ขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้